ตอนนี้นะคะนี่ In Kiss Magic Hair นะคะเป็นตัวปรดของจ้าณนะตอนนี้เลยเพราะว่าเขาแบบเพิ่มไปกับมากมากทำไมต้องเป็นสเปซเซรัซ่มพี่จา้าคืออันนี้มันเป็นสเปซติดผมขาวติดผมบางคนที่แบบหัวล้านอย่างของจ้าเนี่ยจ้าจะมีปัญหาคือตรงนี้อันนี้คือตอนจ้าฉีดไปแล้วนะนิดหนึงนะคะคือจ้าจะมีเวลาจะรวบผมอะ่ะเออเนี่ยอเห็นไหมเห็นบ้าหัวล้านเวลา,วร,ารวบผมอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นบ้า มีปัญหาจ้ะแล้วคนที่แบบว่าผมง้อผมอะไรนี้ตังนี้ช่วยได้เลยแล้วตัว่านก็มีเซรั่มที่จะก็คือว่าเขามีเซรั่มอยู่ในสัวเองด้วยคือวันนี้เราเป็นผมบางชีดเป็นผมบางใช่ไหมคะแต่วันนี้คืนนี้คุณขาผมขึ้นมาด้วยค่ะเพราะว่าเซรั่มทำให้ผมเราขึ้นรเราขีดเร็วๆนะคะโอ้ดีอะคุณ ปกติที่หนึ่งนะคะเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิกค่ะแล้วก็มีเซรั่มด้วยนะคะถ้าไม่ใช้ไดก็ประมาณ5้าสิบนาทีแต่ถ้าใช้ไดก็ประมาณนาทีกว่าไม่แห้งเลยคืออันนี้ข้อดีที่จะาชอบมากๆคือ1ึเลยไม่ระำคายเพืองหนักศีรษะ2ไม่แห้งค่ะ3ไม่ดรอและที่สําคัญคือกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากอันนี้คุณขาไปลองหาซื้อกันนะคะไปทมเลยจ้าแม่กินคิสเมจิกแพร์นะคะ